สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่อู่หรรษาค่ะ สวัสดีไปยังลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรารถสวยๆนะคะ ที่ทำสีเสร็จมานะคะ แต่งไฟเช็คแอร์เสร็จเรียบร้อยนะคะ รอชุดแต่งอีกนิดหน่อยก็จะเสร็จสมบูรณ์พร้อมใช้งานกันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะก็ยังโสดนะคะเพิ่งทำเสร็จใหม่ของอู่หรรษาอีกคันนึงค่ะลูกค้า ก็คันนี้เป็น Hino Mega หัวแคปนะคะ เครื่องติดรถคู่ตัวมาเป็นเครื่อง Jo เจ็ด อี ค่ะ เป็นเครื่อง ห้า สูบ สองร้อยสิบ แรงม้า common rail เทอร์โบนะคะ คันนี้ยังโสดนะคะ ฝากถึงลูกค้าและก็ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ที่ได้ชมคลิปนี้แล้วนะคะ ชอบคันนี้อยากรับกลับไปไว้ใช้งานก็สอบถามเข้ามาเพิ่มเติม หรือจะแวะมาเยี่ยมชมรถตัวจริงได้นะคะ ที่อู่หรรษาของเราเนาะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตรอบคันของคันนี้ให้ได้ชมกันค่ะ สีของตัวรถค่ะที่ทางอู่ทำขึ้นมาคันนี้เป็นสีน้ำเงินแก้วนะคะสวยเลยค่ะลูกค้า ติดเป็นฟิล์มดำค่ะ ชุดแต่งที่ติดให้ตอนนี้ยังไม่ได้เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีขากระจกจอจานนะคะ แก้มซี่กระจังกันชนปังตอนะคะ กันสาดประตูมือเปิดประตูนะคะ บันไดหัวเก๋งค่ะ ไฟเป็นบาตเน่แปดดวงมิชลินติดให้สองตัวตามภาพที่เห็นเลยนะคะ ลูกค้า พวกกระจกเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ เรายังไม่ได้ใส่ให้เนาะ ถ้าลูกค้าสนใจชอบก็มาสั่งแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ ที่อู่ของเราค่ะ อ่า เดี๋ยวพาดูรอบๆคันกันเลยค่ะลูกค้า ตัวนี้นะคะ สวยเลยสีน้ำเงินแก้วนะคะ ดูข้างหน้าเต็มๆกัน อ่า อีกครั้งหนึ่งค่ะ ตัวนี้เนาะ กระจกนะคะ ขากระจกจอจานนะคะ จะยาวทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในหัวเก๋งคอนโซลของคันนี้กันบ้างนะคะ ติดฟิล์มดำให้ค่ะ ลูกค้า สีตัวรถสวยมากเลยค่ะ น้ำเงินแก้วนะคะ อ่า ภายในหัวเก๋งค่ะ ถอดหรือซักล้างนะคะ ประกอบเข้าให้ใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตามภาพที่เห็นเลยค่ะ เบาะของคันนี้นะคะ อ่า ทางอู่ไม่ได้หุ้มเป็นเบาะหนังให้ค่ะ เห็นว่าเบาะเก่าตัวเบาะเก่าญี่ปุ่นนะคะ ยังดูสวยงาม เหมือนไม่ค่อยได้ใช้งานเลยค่ะสำหรับหัวรถคันนี้นะคะ ตัวนี้คือเบาะญี่ปุ่นนะคะ เป็นเบาะเรียงสามตัวนะคะ สวยทั้งสามเบาะเลยค่ะ ไม่มีขาดไม่มีชำรุดเลยค่ะ ลูกค้าก็เลยไม่หุ้มให้นะคะ นี้ถอดซักล้างให้เฉยๆค่ะ เป็นเบาะ ผ้านะคะ แต่ว่าสวยเลยนะคะ เบาะนอกของคันนี้นะคะ ตามภาพที่เห็นเลยค่ะ ลายสวยเลยค่ะ ลูกค้า ข้างหลังนะคะ ก็ตามภาพที่เห็นเลยเนาะ เป็นหัวมีแคปค่ะ เบาะเป็นเบาะเดิมจากญี่ปุ่นเราถอดซักให้ค่ะสำหรับรถคันนี้ เพราะว่ามันสวยมากเลยค่ะ ทั้งสามตัวเลยนะคะ เบาะนะคะ ไม่มีขาดตึงเปี้ยเลยค่ะ ลูกค้า อ่ะ สวยมากนะคะ คอนโซลหน้าประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันค่ะ นวมพวงมาลัยใส่ให้เป็นสีเขียวตองอ่อนหนังแก้วนะคะ ลูกค้า ส่วนตัวคันโยกคันชักดั้มเราพ่นแกนเป็นสีแดงให้ค่ะ ข้างล่างนะคะ ซักล้างประกอบเข้าให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวดูข้างล่างกันเนาะ คันหน้าเพลาท้ายค่ะมาเป็นหกน็อตค่ะ กระทะมีคิ้วยางแปดสองห้าขอบสิบหกเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วค่ะคันนี้นะคะ ทรงกระบะค่ะมาดูทรงกระบะกันบ้าง กระบะเป็นกระบะความยาวอยู่ที่สามเมตรหกสิบเซนค่ะลูกค้า เสาแปดสิบนะคะระแนงสองไม้ฝาข้างความสูงอยู่ที่ห้าสิบเซนค่ะ ลายเสาหน้าเสาท้ายนะคะ เราทำเป็นลายเพชรแถบกลางฝาข้างก็เล่นลายให้ตามภาพที่เห็นเลยนะคะ การเดินท่อค่ะ ท่อของคันนี้เราใส่เป็นเอสเลดไทเทค่ะ ปลายสี่นิ้วนะคะ ออกตรงกลางระหว่างคัสซีมีท่อพักให้ด้วยนะคะ ถังน้ำมันก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ถังลมเป็นอลูมิเนียมนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นคัสซีไทยตรงยี่ห้อค่ะ สภาพคัสซีค่ะ อยู่ประมาณแปดนิ้วกว่าถึงเก้านิ้วนะคะ ตัวรองระหว่างคัสซีกับตัวเหล็กรองดัมนะคะ ใส่เป็นเหล็กแบนตัดความหนาอยู่ที่สิบห้ามิลนะคะ แหนบหลังก็เสริมให้เพิ่มเติมแล้วค่ะ พร้อมใช้งานนะคะ รวมกันอยู่ที่ข้างละเจ็ดตัวนะคะ อ่า แหนบที่มา กับญี่ปุ่นนะคะ มันจะมีอยู่ข้างละห้าตัว เราเสริมให้เพิ่มเติมอีกข้างละสองตัวนะคะ ลูกค้า ก็แนะนำลูกค้าเวลาใส่ดินไปก็ให้ขันตัวแสลกเข้าอีกรอบนึงนะคะ ตัวนี้เนาะ ข้างๆเต็มลำกันบ้าง สวยเลยนะคะ ตัวนี้ ดูข้างหลังทรงฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายของทางอู่ก็จะทำเป็นทรงเนี้ยลูกค้า ปากนกแก้วงับข้างนะคะ หูช้างคู่ค่ะ ดันท้ายก็ใส่ให้เรียบร้อยค่ะ คันนี้นะคะ เล่มทะเบียนยังไม่ออกเราติดไฟสองป้ายรอลูกค้านะคะ ตรงติดแผ่นป้ายก็ทำเป็นลายธงชาตินะคะ ตะขอลากจูงหน้าหลังเราก็ใส่ให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้า อ่า อีกข้างหนึ่งกันค่ะ ถังน้ำมันค่ะ มาที่ความจุอยู่ที่หนึ่งร้อยลิตรนะคะ แบตยังไม่ได้ใส่ค่ะ เดี๋ยวรอมีลูกค้าเราใส่เป็นแบตใหม่ให้ทั้งสองลูกนะคะ ทำที่ล็อกให้เรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งเนาะ อ่า เดี๋ยวดูคอนโซลหน้าอีกฝั่งหนึ่งกันค่ะ คอนโซลหน้าถือว่าสวยเลยค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ อ่า มาประมาณนี้เลยค่ะ เบาะรถสวยมากนะคะ ตามที่เรารีวิวเลย ตึงๆแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าทั้งสามฝั่งเลยนะคะ ไม่ค่อยได้ใช้งานเลยค่ะสำหรับหัวคันนี้เนาะ สภาพเบาะยังสวยมากเลยค่ะตัวนี้ ทางอู่ยังชอบเลย เบาะสวยลายสวยเลยค่ะ จากญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้า สำหรับคันนี้นะคะ ก็เพิ่งทำเสร็จใหม่นะคะ ยังโสดด้วยนะคะ ฝากลูกค้าและก็ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ถ้าสนใจได้ชมคลิปนี้แล้วอยากรับคันนี้ไปไว้ใช้งานค่ะ เป็นเมกาหัวแคปค่ะ เครื่อง Jo7e คัสซีไทยตรงยี่ห้อฮีโน่กับหัวรถนะคะ ราคาจบเริ่มต้นพร้อมใช้งานอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทนะคะ มาสั่งแต่งเพิ่มเติมได้อีกมากมายเยอะแยะเลยค่ะ เพื่อ เข้ามาเจอเจอพูดคุยกันได้นะคะ ที่อู่หรรษาค่ะ เจ้าของอู่ใจดีค่ะ ก็เชิญ เยี่ยมชมได้นะคะ ลูกค้านะคะ ทุกท่านนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมรถจากทางอู่ของเรากันได้นะคะ ถ้าชอบถูกใจก็อย่าลืมจับจองรอรับไปไว้ใช้งานกันได้ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะ โชคดีมีความสุขลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ